เช่นเดียวกัน วันนี้สมควรยิ่งที่จะแสดงให้สัตว์โลกชาวพุทธเราได้รู้ว่านี่คือครูแท้ พ่อแม่เราครูเอกของไตรโลกธาตุได้สอนแล้ว เราก็นำหลักคำสอนของพ่อแม่ครูเรามาเพื่อปฏิบัติแล้วได้ผลอย่างนี้อย่างนี้ จึงนำหลักคำสอนของพ่อเราที่เป็นครูเอกของไตรโลกธาตุมาสั่งสอนสอนสั่งต่อไป ถ้าทำได้อย่างนี้ พุทธศาสนาจะเจริญรุ่งเรือง ประเทศชาติจะเจริญรุ่งเรือง คนในประเทศชาติจะมีสติกำลังปัญญา มีสถานะที่ดีมั่นคงทั้งภายในและภายนอก ไม่ว่าจะเป็นชาวพุทธหรือชาวไหนก็ตาม พระพุทธเจ้าบัญญัติเป็นกลางๆแห่งศาสนา ศาสนาไหนก็สอนให้คนเป็นคนดี ไม่ได้สอนให้เป็นเป็นคนเลวนี่ เมื่อพวกเธอประพฤติปฏิบัติตามศาสดาของพวกเธอ นำหลักคำสอนของศาสดาของพวกเธอมาประพฤติปฏิบัติก็ดีแล้วนั่น ไม่จำเป็นต้องเปลี่ยนลัทธิมานับถือเราตถาคตก็ได้ ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามหลักคำสอนของศาสดาเธอก็ดีแล้วละ จึงเห็นว่า ครู เป็นผู้ดี ไม่ใช่ว่าครู เป็นผู้เลว